ต่อไปนะคะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับของผสมนะคะ จะมีสองรูปแบบนะคะ คือในรูปของอัตราส่วนนะคะอัตราส่วน อย่างเช่นนะคะ จะบอกว่าเอออัตราส่วนขององุ่นนะคะอืมอย่างเช่นนะคะ ซื้อซื้อองุ่นนะคะสองชนิดนะคะกิโลกรัมละ สิบแปด และ ยี่สิบห้า บาทนะคะ และขายคละกัน และขายไปกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาทนะคะยังกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถามว่าจงหาอัตราส่วนการผสม คือผสมยังไงให้องุ่นสองชนิดเนี่ยเวลาขายออกไปแล้วยังได้กำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็มาดู ถ้าเราอยากจะรู้ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของเงิน ยี่สิบ บาทเป็นเท่าไหร่ใช่ไหม เอ้ย ของ ของ ของราคาขาย ยี่สิบ บาทเป็นเท่าไหร่ สมมุติว่า ทุนนะคะ เดี๋ยวนะ ทุนของ ของกำไร ยี่สิบ บาทเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะคะ นะ ขาย ราคาขายที่ได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมคะอันนี้เดี๋ยวต้องสลับนิดหนึ่งนะ บอกว่า ราคาขายนะคะ ขาย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ทุน หนึ่งร้อย บาท ถ้าขาย ยี่สิบสี่ บาทนะ ตัวนี้ขาย ยี่สิบสี่ บาท จะเป็นเงินทุนอยู่ที่เท่าไหร่ ก็คือ หนึ่งร้อย ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ ยี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้ก็ตัดไป ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ บาท เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าทุนของการคละองุ่นเนี่ยคือ ยี่สิบ บาทนะคะ เขาขาย ยี่สิบสี่ ถึงได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วเราค่อยมาดูองุ่นชนิดที่หนึ่งกับชนิดที่สองนะคะ แล้วแล้วก็เขาถามว่าจงหาอัตราส่วนการผสมใช่ไหม เราก็กำหนดนะคะ องุ่น หนึ่ง ต่อองุ่น สอง เป็น x ต่อ y หมายความว่าไอ้กิโลละ สิบแปด เนี่ยคือมี x นะคะแล้วก็กิโลละ ยี่สิบห้า เนี่ยมี y นะคะ จำนวนจำนวนที่อัตราส่วนนะคะ เสร็จแล้วเราก็บอกว่าอ่าอย่าง ก็คืออันเนี้ยนะคะ เอาราคาคูณด้วยจำนวนนะคะ ก็คือจะเป็น สิบแปด x บวกด้วยอะไร ราคาคูณด้วยจำนวนก็คือ ยี่สิบห้า y ยี่สิบห้า y เท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบ คือราคาต้นทุนใช่ไหมคะ และจำนวนคือ x บวก y เนี่ยตรงนี้งงไหม คือเราต้องการหาอัตราส่วนไง ตรงนี้คือจำนวน จำนวนขององุ่นชนิดที่หนึ่งที่ราคา สิบแปด และองุ่นชนิดที่สองที่ราคา ยี่สิบห้า นะคะ เป็น x ต่อ y แล้วเวลาเราเอามาผสมกันเราไม่รู้ใช้จำนวนเท่าไหร่ใช่ไหม เมื่อเรากำหนด x ไปแล้ว เราก็เอาราคา สิบแปด คูณกับ x แล้วก็บวกด้วย ยี่สิบห้า คูณกับ y นะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้เราได้ราคาต้นทุนที่ ยี่สิบ บาท แล้วก็คูณด้วยจำนวนขององุ่นสองชนิดบวกกัน เสร็จแล้วเราก็จะแก้สมการนะคะ ตอนนี้มันจะเป็นหนึ่งสมการสองตัวแปรนะคะ ซึ่งพอแก้ออกมาแล้ว มันก็จะอยู่ในรูปความสัมพันธ์ของ x กับ y และเราก็จะเอาความสัมพันธ์นั้นมาตอบ เพราะว่าเราต้องการโจทย์ต้องการทราบอัตราส่วนนะคะงั้นลองทำดู สิบแปด x บวก ยี่สิบห้า y เท่ากับ อันนี้ ยี่สิบ คูณเข้าไป ยี่สิบ x บวก ยี่สิบ y นะคะ เสร็จแล้วย้ายข้างนะ ตัวนี้ ยี่สิบ เอามาลบนะคะ เหลือ ห้า ห้า y ส่วนตัวนี้ สิบแปด เอาไปลบก็เหลือ สอง x เพราะฉะนั้นอัตราส่วนคืออะไร อ่า อัตราส่วน ก็คือ เวลาเราจะหาอัตราส่วน x ต่อ y มันคือ x ส่วน y เราต้องจัดให้อยู่ในรูปของ x ส่วน y เพราะฉะนั้นเราก็จะจัดนะคะตรงนี้ x ส่วน y ก็คือย้าย y มาหาร x แล้วก็เอา สอง ไปหารห้า นะคะเราก็จะได้เป็น x ส่วน y คือ ห้า ส่วน สอง เพราะฉะนั้นอัตรานะคะอัตราส่วนก็คือองุ่นชนิดที่หนึ่ง ห้า นะคะองุ่นชนิดที่สอง สองนะคะแล้วก็มาคละกัน จะได้ต้นทุนที่ ยี่สิบ บาท แล้วก็เอาไปคิดราคาขายคือ ยี่สิบสี่ บาท จะได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะงั้นตรงนี้คือคำตอบค่ะ อ่า
ซื้อเงาะชนิดที่หนึ่งนะครับมาในกิโลกรัมละ สองจุดห้าศูนย์ บาท เงาะชนิดที่สองซื้อมาแพงกว่าหน่อยนะครับกิโลกรัมละสามบาทนำทั้งสองชนิดมาผสมกันนะครับแล้วขายเพื่อเอากำไรในราคากิโลกรัมละหกบาท ถ้าผสมอัตราส่วนเท่ากันนะครับและเราต้องการขายให้ได้กำไรอยู่ที่สามร้อยยี่สิบห้าบาทคำถามคือต้องซื้อเงาะชนิดแรกกี่กิโลกรัม ชนิดแรกและชนิดที่สองนะครับเงาะชนิดแรกกิโลกรัมละ สองจุดห้าศูนย์ บาท ชนิดที่สองอยู่ที่กิโลกรัมละสามบาท นะครับรวมแล้วเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ห้าจุดห้าศูนย์ บาทแต่ว่าทั้งสองชนิดเนี่ยเราถือว่าเป็นสองส่วน ถูกต้องไหมครับมันก็คืออย่างละส่วนรวมกันเป็นสองส่วน ดังนั้นเราจะต้องขายในราคาต้นทุนเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า บาทต่อกิโลกรัมนั่นเองนะครับตรงนี้เราก็เลยเรียกว่าต้นทุนนะครับ แต่ว่า ราคาที่เราต้องการขายนะครับก็คือขายกิโลกรัมละเท่าไหร่ครับหกบาท ขายหกแต่ว่าต้นทุนมาเท่านี้มันย่อมเกิดอะไรครับ กำไรนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าทุกๆการขายหนึ่งกิโลกรัมเนี่ย เราจะได้กำไรจากส่วนตรงนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ สามจุดสองห้า บาทต่อกิโลกรัมใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการกำไรอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สามร้อยยี่สิบห้า บาท นั่นหมายความว่าเราจะต้องขาย กี่กิโลครับก็คือตอบ หนึ่งร้อยกิโลกรัมนั่นเองนะครับทีนี้ในหนึ่งร้อยกิโลกรัมเนี่ยมันเกิดการผสมกันระหว่างเงาะชนิดที่หนึ่งกับเงาะชนิดที่สองในอัตราส่วนที่เท่าๆกันแสดงว่า มันก็เป็นอย่างละห้าสิบกับห้าสิบนั่นเองนะครับดังนั้นก็ตอบข้อขอไข่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะคิดต่อว่าเออตรวจคำตอบซิมันจริงไหมเราก็นำเงาะชนิดที่หนึ่งนะครับกิโลกรัมละ สองจุดห้าศูนย์ บาทแล้วก็ชนิดที่สองอยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทมาตรวจสอบคำตอบดูสิ่งที่เราจะตรวจสอบนับจากนี้ก็คือทุนนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่คูณกันแล้วก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ บวกกันแล้วก็จะได้เท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบห้า ทุนก็คือสองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับแต่ว่า ในการขายเนี่ยนะครับในหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยเราขายอยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทใช่ไหมครับหนึ่งร้อยกิโลก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ หกร้อยนั่นเองนะครับหกร้อยเนี่ยคือราคาขายแต่ว่าตรงนี้คือต้นทุนนะครับแล้วเราก็นำมาอะไรกันครับเราก็นำมาลบกันก็จะเหลือเท่ากับเท่าไหร่ครับ สามร้อยยี่สิบห้าบาทซึ่งตรงกับ กำไรที่เราได้นั่นเองนะครับ
สวัสดีครับ มาดูเฉลยกันนะครับ ข้อนี้ซื้อองุ่นมาสองชนิด ชนิดแรกราคากิโลกรัมละสิบสามบาท ชนิดที่สองราคากิโลกรัมละสิบแปดบาท ผสมในอัตราส่วนสองต่อสามนะครับ แล้วขายไปใน ราคากิโลกรัมละยี่สิบเอ็ดบาท ถ้าต้องการกำไรห้าร้อยบาทเนี่ย ต้องซื้อองุ่นชนิดแรกมากี่กิโลกรัม อันดับแรกเลยนะครับ มีองุ่น สองชนิด ชนิดแรก สิบสาม บาท ชนิดที่สอง สิบแปด บาท ทีนี้มาผสมกัน อัตราส่วน สองต่อสาม หมายความว่า ถ้าใช้ ชนิดแรก สอง กิโล ชนิดที่สองต้องใช้ สาม กิโลนะครับ สอง กิโล ชนิดแรกซื้อมา สิบสาม สอง กิโลก็ ยี่สิบหก บาทนะครับ ชนิดที่สอง สิบแปด บาท ซื้อมา สาม กิโล ก็จะเป็น ห้าสิบสี่ บาท ตามช้าๆนะครับ แสดงว่าเราต้องใช้ ห้า กิโลใช่ไหมครับ เพราะว่าชนิดแรก สอง กิโล ชนิดสอง สาม กิโลเนี่ยเท่ากับ ห้า กิโล ห้า กิโลเนี่ยเท่ากับกี่บาท ห้า กิโลเนี่ยเท่ากับ แปดสิบ บาท ช้าๆนะครับ ทีเนี้ยโจทย์บอกว่าแล้วเราขายไปกิโลกรัมละ ยี่สิบเอ็ด บาท ในเมื่อโจทย์บอกขายไปในกิโลกรัมละ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันก็คือ หนึ่ง กิโล เราก็ต้องหา ต้นทุนก่อน หนึ่ง กิโลมันกี่บาท โดยการที่ เอากิโลเนี่ยมาหารราคา คืออยากหารู้ว่ากิโลละเท่าไหร่ก็ แปดสิบ หารห้า ต้นทุนจะตกอยู่ราคา สิบหก บาทนะครับ เขียนไปก่อนนะครับ ช้าๆนะครับ ข้อ ข้อนี้เงื่อนไขเยอะ ต้นทุนจะตก สิบหก บาท ทีนี้เราขายไป ขายไปกิโลกรัมละ ยี่สิบเอ็ด แสดงว่าเราได้กำไรกิโลกรัมละ ห้า บาท เราได้กำไรกิโลกรัมละ ห้า บาทแล้ว ทีนี้ก็จะง่ายแล้วนะครับ ในโจทย์บอกถ้าเราต้องการกำไร ห้าร้อย บาท หยุด หยุดตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าเรา ได้กำไรกิโลละ ห้า แล้วเราอยากได้ ห้าร้อย เนี่ย เราต้องขาย ร้อย กิโลนะครับ ถึงจะได้ ห้าร้อย เราต้องขาย ร้อย กิโล จะได้กำไร ห้าร้อย ตามโจทย์นะครับ พอเรารู้แล้วว่า เราขายทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วอ่ะ มันต้องทั้งหมด ร้อย กิโล เสร็จแล้วเราทำยังไง ทำเหมือนเดิมครับ มาย้อนมาดูอัตราส่วน สองต่อสาม แสดงว่าเราต้องแบ่งร้อยเนี่ยเป็นห้าส่วน
น้องนี้
นี่นะครับ
เชื่อใจพี่ใช่ไหม
สองอันแรกเนี่ย
พี่สัญญา พี่จะตามล่าปูไอ้ธนงมาให้ได้
จะเป็นของชนิดแรก
นี้ไม่ต้องกลัวนะ มันจะมาทำอะไรนี้อีกไม่ได้
สามอันสุดท้ายเนี่ย
นี่ไม่ได้ต้องการให้พี่พันธุ์ไปตามล่าใคร
จะเป็นของชนิดสอง
เจอพี่พันธุ์
เข้าใจนะครับ
ก็ไม่อยู่
ชนิดสอง
นี่ต้องการแค่นั้นเอง
ในเมื่อแท่งนี้เป็นร้อยก็จะต้องเป็น ยี่สิบ นี้นะครับ
พี่ขอโทษนี้
โจทย์ถามว่าต้องซื้อองุ่นชนิดแรกมากี่กิโลกรัม นี่ครับ ชนิดแรกก็สองช่อง ชนิดแรกก็สี่สิบ ชนิดที่สอง หกสิบ ประมาณนี้นะครับ ข้อนี้อาจจะแบบซับซ้อนนิดนึง แต่ดูเฉลยแล้วก็ทำความเข้าใจเอานะครับ บางคนก็เก่งนะครับ คิดได้เลย อาจจะคิดไม่เหมือนกัน อันนี้คืออธิบายละเอียดให้แบบเข้าใจนะครับ ว่ามันมายังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องอ่านโจทย์ให้เคลียร์นะครับ ว่าโจทย์ต้องการอะไร ลองทำ ลองทำดูนะครับ ตามเฉลย ไม่เข้าใจตรงไหนก็ไลน์มาถามส่วนตัวได้ครับ ขอบคุณครับ